ดวงชะตาในช่วง2เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนปีพุทธศักราชเข้าสู่ปี 2568 แต่ละท่านแต่ละลัคนาราศีจะมีวิถีชีวิตในช่วง2เดือนสุดท้ายนี้อย่างไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วง2เดือนสุดท้ายของปี 2567 นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมค่ะ ดวงชะตาของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่หลังจากที่ผ่านวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2567 นะคะ เนื่องจากในวันที่ 24 ตุลาคมนั้น ดาวใหญ่ 3 ดวงประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสได้ทำมุมเล็งกัน เป็นช่วงที่ดวงชะตาเข้าเกณฑ์ดวงอสีติธาตุด้วยทำให้ดวงชะตาของท่านมีทิศทางขยับไปในทางที่ดีค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้จะทยอยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดวงดาวก็ไม่ได้มีแค่เพียง3ดวงที่ได้กล่าวถึง ยังมีดาวดวงอื่นที่ส่งอิทธิพลต่อท่านด้วย ซึ่งดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วง2เดือนสุดท้ายนี้ ก็คือดาวพระอังคารค่ะ ถือว่าเป็นดาวหลักที่เราจะใช้ในการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เลยก็ว่าได้ ดาวพระอังคารจะมีการโคจรผิดปกติ โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 9 เมษายน ปี 2568 มีผลต่อดวงชะตาของท่านยาวไปจนถึงปลายปี 2567 เลยนะคะ และมันก็ไม่ได้มีแค่ผลด้านดีที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างทางก็อาจจะมีผลกระทบที่จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในด้านลบต่อคุณได้บ้าง และไม่ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้าย มันขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือ แล้วก็การปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดของแต่ละบุคคลค่ะ หนทางในช่วง2เดือนสุดท้ายนี้ของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นดวงชะตาของคุณในช่วง2เดือนสุดท้าย คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมปี 2567 ถือว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย ดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัส ดาวพระเสาร์ ดาวพระอาทิตย์ และดาวที่จะส่งผลอย่างชัดเจนต่อตัวคุณเลยนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาในช่วง2เดือนสุดท้ายนี้ก็ยังมีดวงดาวที่สร้างความปั่นป่วนให้กับคุณอยู่ไม่น้อยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือดาวพระพุธค่ะเพราะดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริและก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีเมษในขณะนี้นะคะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นเกิดความปั่นป่วนหรือเกิดเรื่องราวหนักอกหนักใจเกี่ยวกับคนรอบข้างรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนที่ทำงานเพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนในครอบครัวของคุณก็ได้ค่ะชาวลัคนาราศีเมษหลายๆคนหลายๆท่านนะคะอาจจะได้รับอิทธิพลในด้านลบจากดาวพระพุธในช่วงนี้เพราะดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวของปากเป็นดาวของการพูดการสื่อสารการเจรจามีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่จะมีศัตรูใหม่ๆซึ่งเกิดจากการพูดการเจรจาของคุณเกิดจากการวางเนื้อวางตัวที่อาจจะไม่น่ารักของตัวคุณก็ได้สมัยก็ต้องขออภัยนะคะที่ต้องบอกกันตามตรงแบบนี้เพราะบางครั้งชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีอารมณ์ผลีผลามหุนหันพลันแล่นทำให้การแสดงออกของคุณมันอาจจะไม่เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่พบเห็นเพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี้เลยค่ะว่าการวางเนื้อวางตัวของคุณนับจากนี้เป็นต้นไปขอให้วางเนื้อวางตัวอยู่ในสถานะที่อ่อนน้อมถ่อมตนสักหน่อยใจเย็นๆสักหน่อยทำอะไรอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าผลีผลามมากเกินไปจะดีกว่านะคะหลังจากที่ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกแล้วก็ต่อเนื่องเข้าสู่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาค่ะและก็จะเข้าสู่เรือนกัมมะในเวลาต่อมานะคะหลังจากที่ดาวพระพุธออกจากเรือนมรณะสมัยก็บอกว่าเป็นทิศทางที่โล่งต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ขอให้ชาวเมษอดทนกันสักหน่อยนะคะในจังหวะ2เดือนสุดท้ายตรงนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์ขรุขระเกิดขึ้นบ้างแต่หลังจากหมดเหตุการณ์ขรุขระไปแล้วนะคะทิศทางชีวิตของคุณก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการงานหลายๆคนจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับการงานค่ะซึ่งการปรับเปลี่ยนช่วงแรกๆคุณอาจจะไม่คุ้นชินอาจจะไม่คุ้นเคยรู้สึกอึดอัดและลำบากใจบ้างแต่สุดท้ายมันจะลงตัวและนำพาตัวคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะและเรือนกัมมะมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์หรือเป็นชื่อเสียงที่นำมาสู่องค์กรนำมาสู่หน่วยงานของคุณโดยที่มันเป็นผลงานที่คุณได้สร้างขึ้นลักษณะนี้เป็นต้นนะคะชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ได้รับมอบหมายให้ทำอะไรต้องทำอย่างเต็มที่มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ในช่วงปลายปีนี้นะคะคุณจะได้รับโบนัสหรือว่าได้รับคำชื่นชมได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากงานของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นยิ่งถ้าใครเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังค่ะ สำหรับดาวดวงถัดมาที่มีผลอย่างชัดเจนนะคะต่อชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวเมษแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะดาวพระอังคารในปัจจุบันนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาและในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการโคจรวิปริตเกิดขึ้นนะคะดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนพันธุและโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นนิจซึ่งคำว่านิจหมายถึงความเสื่อมค่ะนิจหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังนิจหมายถึงไม่มั่นคงไม่ต่อเนื่องเมื่อดาวพระอังคารนะคะโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนพันธุและได้ตำแหน่งอ่อนแรงแบบนี้คุณอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านหรืออาจจะไม่ได้เป็นตัวคุณที่ทะเลาะหรือมีปัญหาเองแต่เป็นคุณแม่ทะเลาะกับพี่สาวคุณเป็นคุณพ่อทะเลาะกับพี่ชายคุณคุณเป็นคนกลางคุณอยู่ในบริบทตรงนั้นคุณก็ได้รับผลกระทบหรือว่ามีความอึดอัดใจเกิดขึ้นได้เนี่ยค่ะมันจะเป็นจังหวะและลักษณะแบบนี้ที่มีเรื่องปั่นป่วนเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษใจเย็นๆเข้าไว้นะคะและชาวเมษบางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหากับคนในครอบครัวค่ะแต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานเพราะพันธุหมายถึงกิจการหมายถึงห้างร้านบริษัทอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนผังการทำงานใหม่เมื่อดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวมรณะมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการควบรวมแผนกใดที่ไม่มีความจำเป็นควบรวมกันลดจำนวนพนักงานลงหรือลดค่าใช้จ่ายบางจุดลงนะคะเป็นจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีเมษบางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงมากบางคนได้รับการเปลี่ยนแปลงน้อยก็ย่อมแตกต่างกันไปตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนนะคะ แต่เมื่อดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวของอารมณ์ได้โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นนิจแบบนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่อารมณ์ของคุณไม่ค่อยนิ่งนะซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวด้วยเมื่อเป็นนิจอยู่ในเรือนพันธุอารมณ์แปรปรวนง่ายค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีในช่วง2เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะในจังหวะ2เดือนสุดท้ายของปีนี้เนี่ยสมัยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษใจเย็นๆให้มากขึ้นทำอะไรขอให้คิดขอให้ทบทวนนะ การที่ดาวพระอังคารเป็นนิจเนี่ยสมัยมองว่ายังมีมุมที่ดีอยู่นะคะเพราะมันช่วยเบรกความร้อนแรงช่วยเบรกความหุนหันพลันแล่นของดาวพระอังคารลงเพราะฉะนั้นชาวเมษจะเริ่มใจเย็นคิดรอบด้านมากขึ้นคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษไม่น้อยค่ะ และสิ่งใดก็ตามที่คุณได้รับมาไม่ว่าจะเป็นโอกาสการช่วยเหลือการแนะแนวทางจากคนรอบข้างถ้ามันเป็นโอกาสดีๆขอให้คุณรีบคว้าไว้นะ ชาวลัคนาราศีเมษคะเพราะหลังจากนี้ความเป็นนิจมันจะเข้มแข็งและเข้มข้นมากยิ่งขึ้นโอกาสดีๆมันอาจจะไม่ได้เข้ามาสู่ตัวคุณแล้วก็ได้ถ้ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในจังหวะนี้ก็ขอให้คุณรีบคว้าเอาไว้ก่อนและพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มกำลังตั้งใจจริงได้รับมอบหมายงานใดต้องทำให้สุดความสามารถสิ่งดีๆจะเอื้อประโยชน์ผู้คนรอบข้างจะเห็นถึงศักยภาพและเห็นถึงความสามารถในตัวคุณหลายสิ่งหลายอย่างก็จะช่วยผลักดันตัวคุณให้ไปสู่ความสำเร็จและรุ่งเรืองขึ้นได้ค่ะ สำหรับดาวดวงต่อมาคือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ดีมากนะที่ดาวศุภเคราะห์ใหญ่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนการเงินเพียงแต่ว่าในจังหวะนี้ดาวพระพฤหัสมีการโคจรวิปริตโคจรถอยหลังหรือที่เรียกกันว่าพักองศาเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับด้านการเงินการทองชาวลัคนาราศีเมษในช่วง2เดือนสุดท้ายของปีนี้มันมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหานะคะเพราะว่าดาวพระพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศบางคนมีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะหรืออาจจะมีคู่กรณีเกิดขึ้นคุณต้องใช้เงินในการไกล่เกลี่ยใช้เงินในการแก้ไขปัญหาหรือบางคนเจอกับของเสียของพังค่ะต้องซื้อใหม่ต้องซ่อมแซมต้องทำนุบำรุงหรืออาจจะต้องไปรับผิดชอบในเรื่องของภาระหนี้สินแทนใครบางคนก็ได้นะอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เคยสร้างภาระหนี้สินเอาไว้แล้วคุณจะต้องไปรับผิดชอบแทนตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนั่นก็คือเรื่องราวใดก็ตามที่มันเคยจบไปแล้วมันอาจจะมีเกณฑ์กลับมาเป็นปัญหาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องทำอยู่บนศีลบนจริยธรรมค่ะไม่เช่นนั้นปัญหาและอุปสรรคเก่าๆมันอาจจะกลับมาย้อนเล่นงานคุณก็ได้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ควรจะไว้ใจใครนะดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะพอคุณเชื่อใจไว้ใจเขาเขาบอกคุณว่าเขาจะคืนให้คุณสิ้นเดือนหรือคืนภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายไม่ได้คืนค่ะมีเกณฑ์เลื่อนออกไปเสมอนะชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องเงินไว้ให้ดีนะและไม่เหมาะที่จะลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะแต่ถ้าชาวเมษได้ศึกษามาแล้วหาความรู้กับสิ่งที่คุณจะลงทุนแล้วเราก็ไม่ห้ามกันค่ะสามารถที่จะลงทุนได้แต่คุณต้องเชี่ยวชาญและมีความรู้จริงในสิ่งนั้นนะคะ ดาวดวงต่อมาคือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีเมษในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะแต่ก็เช่นเดียวกันนะคะดาวพระเสาร์อยู่ในจังหวะที่โคจรวิปริตโคจรผิดปกติค่ะเพราะฉะนั้นการงานมันจะมีความเฉื่อยเอื่อยหรือช้าลงรวมไปถึงความพยายามที่ชาวลัคนาราศีเมษเคยทำเป็นปกติ ที่มันเคยได้ผลลัพธ์แบบนี้คุณอาจจะทำแบบปกติไม่ได้ คุณต้องทำมากกว่าเดิม คุณต้องเหนื่อยขึ้น คุณต้องกระตือรือร้นขึ้น คุณต้อง active มากกว่าเดิม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม สมัยยกตัวอย่างนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ตาม ถ้าเป็นพนักงานประจำคุณเคยทำงานเรื่อยๆของคุณเนี่ย แล้วคุณก็ได้รับเงินเดือนตามปกติ แต่ในช่วง2เดือนสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้น มันอาจจะมีแรงกดดันจากหัวหน้างาน หัวหน้างานให้ทำยอดให้ทำเป้านะคะ หรือต้องมีการแก้ไขงานซ้ำแล้วซ้ำอีกเหนื่อยกว่าเดิมแต่ก็รับเงินเดือนเท่าเดิมอยู่ดี รู้สึกว่า2เดือนนี้มันเหนื่อยมากเกี่ยวกับด้านการงาน แต่เงินมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามความเหนื่อย มันจะเป็นประมาณนี้ คนที่ทำธุรกิจจะเห็นได้ชัดนะคะ คือคุณค้าขายของคุณอยู่เหมือนเดิมอะแต่ว่ายอดขายก็เท่าเดิม คุณต้อง active มากกว่าเดิมค่ะ คุณต้องจัดโปรโมชั่น คุณต้องมีการส่งเสริมการขาย คุณต้องเพิ่มช่องทางการขาย คุณต้องแถมสิ่งนั้นแถมสิ่งนี้ คุณต้องทำมากกว่าเดิมเพื่อให้ได้ยอดขายที่มันอยู่พอๆเดิม มันจะเป็นจังหวะนี้เพราะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ได้ทำการโคจรวิปริต โคจรผิดปกติ นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างมันช้า มันเอื่อย และมันเฉื่อยกว่าเดิม การงานมันจะเริ่มช้ากว่าเดิม การค้าขายมันไม่คึกคักเหมือนเดิม คุณต้องทำให้มากกว่าเดิม ใครที่เป็นพนักงานประจำแล้วอยากจะลาออกอยากจะย้ายงานในช่วงนี้สมัยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณจะย้ายงานจริงๆ คุณต้องแน่ใจแล้วว่าคุณได้งานใหม่ ถ้าคุณจะออกจากที่เก่าคุณต้องแน่ใจแล้วว่าคุณได้ที่ใหม่รองรับคุณแล้วอ่ะ มันเป็นประมาณนี้เลยนะคะและในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนในช่วงปลายปีนี้ด้วย วางแผนการเงินการทองให้ดีนะ แต่ถ้าใครมีแผนการใช้เงินก้อนอยู่แล้ว เราก็ไม่ว่ากันทำตามแผนได้เลย ถือว่าทำล้อตามดวงชะตานะคะ ดาวดวงถัดมาค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ ดาวพระอาทิตย์ในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีตุลอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา แล้วก็จะทำการโคจรเข้าสู่ราศีพิจิกอยู่ในเรือนมรณะ ต่อด้วยเข้าราศีธนูอยู่ในเรือนสุภะตามลำดับค่ะ จะเห็นได้ว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือนที่ดี และก็อยู่ในภพเรือนที่เสียสลับกันไป ชาวลัคนาราศีเมษก็อย่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์ก็อาจจะส่งผลเสีย และก็ส่งผลดีให้กับคุณได้ทั้งสองด้าน ในแง่มุมที่ดีค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะเป็นแสงสว่างให้กับชาวลัคนาราศีเมษ ตัวคุณจะมีไอเดีย จะมีพลังในการริเริ่มสิ่งใหม่อยู่ตลอด เวลาที่คุณท้อ เวลาที่คุณเหนื่อย คุณจะสร้างพลังให้กับตัวเองได้เร็ว นี่คือข้อดีของชาวเมษ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าภพเรือนที่เสีย มันจะเป็นช่วงที่คุณหดหู่ใจมาก ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีความรู้สึกอยากจะทำอะไรอยากอยู่เฉยๆ มันก็จะค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าคนอื่น ล้ากว่าคนอื่น ท้อง่ายกว่าคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายาม balance อารมณ์ของตัวเอง เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ถ้าอารมณ์คุณไม่แกว่งมากนะ ชาวเมษจะมีการทำทุกอย่างด้วยความมีวินัยและสม่ำเสมอ และมันก็จะไปได้สวยค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดอารมณ์แกว่ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลง คุณมักจะใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตด้วย สมัยจึงเตือนเรื่องนี้เป็นหลักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีเมษที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็ต้องบอกค่ะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียต่อคุณนะ ดาวพระอาทิตย์ยังให้ทิศทางโดยภาพรวมที่ดีต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในระยะ 2 เดือนสุดท้ายนี้ ขอให้คุณอดทน ใช้ความมุ่งมั่นใช้ความพยายามใช้ไอเดีย และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภได้รับความสำเร็จจากลูกน้องบริวารด้วย ขอให้คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับมอบหมายให้เต็มที่ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ชาวเมษ การดูดวงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ดูเพื่อเป็นการแนะแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ